สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับมาถึงตอนที่สองร้อยห้านะครับในตอนที่สองร้อยห้าเป็นเรื่องภรรยาวิกลจริตบ้านะครับวงเล็บบ้านะครับสามีฟ้องหย่าได้ไหมนะครับภรรยาวิกลจริตวงเล็บบ้าสามีฟ้องหย่าได้ไหมนะครับก็เป็นคำถามที่น่าสนใจจากแฟนคลับนะครับสืบเนื่องจากทนายวีรยุทธได้พูดคุยในเรื่องเหตุฟ้องหย่าต้องใช้ต้องมีอะไรบ้างนะครับต้องต้องใช้เหตุไหนบ้างนะครับในตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็แฟนคลับก็ถามว่าเรื่องวิกลจริตเนี่ย ปรากฏว่าภรรยาตนเองเนี่ยวิกลจริตนะครับแต่ว่าต้องเข้าไปรักษาพยาบาลนะครับต้องกินยาอยู่ตลอดนะครับกินยาก็หายนะครับอย่างนี้จะฟ้องหย่าได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก นะครับวงเล็บที่เจ็ดเขาบอกว่าเหตุฟ้องหย่ามีดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บเจ็ดนะครับภรรยาวิกลจริตวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีและความวิกลจริตนั้นมีลักษณะยากจะหายได้กับทั้งความวิกลจริตนั้นถึงขนาดที่จะทนอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาต่อไปไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าภรรยาไอ้สามีเนี่ยสามารถจะฟ้องหย่าภรรยาเพราะวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีได้โดยความวิกลจริตดังกล่าวนั้นกฎหมายบอกว่าต้องเป็นความวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีถ้าเป็นเป็นหายหายอย่างนี้นะครับหรือเป็นแล้วหายเลยไม่ถึงสามปีฟ้องหย่าไม่ได้นะครับความวิกลจริตนั้นต้องปีลักษณะยากที่จะหายได้นะครับและความวิกลจริตนั้นต้องถึงขนาดที่จะใช้ชีวิตคู่ต่อไปไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเหตุหย่าในเรื่องของการที่สามีจะฟ้องหย่าเพราะภรรยาเป็นคนวิกลจริตหรือทางภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นบ้านั่นเองนะครับแล้วคำถามต่อมาว่าถ้าบ้าไม่หนักเนี่ยฟ้องหย่าได้ไหมแล้วบ้าหนักเนี่ยมันต้องมีคำสั่งศาลไหมว่าต้องถึงขั้นวิกลจริตต้องมีคำสั่งศาลไหมต้องมีผู้ดูแลไหมคำตอบก็คือถ้าบ้าไม่หนักไม่มีคำสั่งศาลเนี่ยต้องกินยาตลอดเนี่ย ทนายก็เห็นว่าน่าจะเข้าเหตุหย่าเพราะวิกลจริตแล้วนะครับเพราะกฎหมายไม่ได้บอกว่า คนวิกลจริตตามมาตรานี้จะต้องมีคำสั่งศาลนะครับ กรณีที่นะครับ เป็นคนวิกลจริตเลยนะครับอย่างเช่นนะครับมีคำสั่งศาลว่าเป็นคนวิกลจริตนะครับเช่นมีใบรับรองแพทย์ระบุมาเลยว่าคนนี้เป็นบ้าตลอดชีวิตไม่สามารถที่จะหาได้หายขาดได้หรือว่ามีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ หนึ่งพัน สองพัน อะไรเงี้ยนะครับแล้วเขารับอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือนะครับ ชอบนะครับไปก่อกวนที่ทำงานของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทั้งๆที่ไม่มีสาเหตุนะครับหรือทำในเรื่องของทรัพย์สินให้เสียหายอย่างนี้นะครับก็เป็นเหตุนะครับที่จะก่อให้เกิด อีกฝ่ายหนึ่งก็คือสามีฟ้องหย่าภรรยาได้เพราะว่าวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีนะครับ คำถามคือถ้าเขาบ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแน่นอนครับคนบ้านะครับพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับเขาคงไม่ไปจดทะเบียนหย่าให้ที่อำเภอหรือสำนักงานเขตถูกไหมครับ ซึ่ง แน่นอนถ้าเขาไม่ไปหย่าเขาบอกเขาไม่ได้บ้าแต่ความจริงเขาบ้าอย่างเงี้ย <laughs> เขาเขาไม่เขาไม่ได้บ้าแต่ความจริงเขาบ้านะครับ ก็มันก็เป็นเรื่องที่ เป็นอะไรล่ะ เป็นเรื่องที่ต้องมีคำสั่งศาลถูกไหมว่ามาฟ้องหย่าเขาว่าวิกลจริตเพราะแน่นอนเขาถ้าเจ้าถ้าคุณเอาคนบ้าไปจดทะเบียนหย่าอย่างเงี้ยนะครับเจ้าที่เขาคงไม่แนะนำให้คุณมาจดทะเบียนหย่าเขาคงแนะนำให้มาฟ้องหย่าอยู่แล้วเพราะว่าพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจในความเป็นจริงนะครับ ในทางกลับกันนะครับสมมุติว่าเรื่องนี้จบไปแล้วนะครับในทางกลับกันถ้าคนที่เขาเป็นบ้าเนี่ยเขาอยากฟ้องหย่าได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือนะครับคำตอบก็คือฟ้องหย่าได้นะครับเพราะมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า บอกว่านะครับ กรณีที่คู่สมรสเป็นคนวิกลจริตและและมีเหตุหย่าเกิดขึ้นไม่ว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังวิกลจริตนะครับ ให้บุคคลซึ่งอาจร้องขอต่อศาลให้เป็นบุคคลวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยก็คือพ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายอะไรพวกนี้นะครับมีอำนาจฟ้องคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งขอให้ศาลพิพากษาให้หย่าขาดจากกันได้และแบ่งทรัพย์ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเอาง่ายๆคือแม้ว่าคุณจะเป็นคนบ้าถ้าคุณต้องการที่จะหย่าจากเขาคุณก็สามารถที่จะ มีนะครับเขาเรียกว่านะครับ ผู้ อนุบาลนะครับผู้อนุบาลเนี่ย ที่จะฟ้องแทนคนบ้าได้ นะครับเพราะว่าคนบ้าเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพูดจาไม่รู้เรื่องเขาพูดจาไม่รู้เรื่องถูกไหมครับและผลประการต่อมาในเรื่องของไม่ว่าจะมีเหตุหย่าเพราะว่าเป็นคนวิกลจริตเนี่ยสมมุติว่าศาลพิพากษาให้หย่าว่าเป็นคนวิกลจริตจริงเนี่ยอย่าลืมนะครับมันจะมีอยู่นะครับมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่าถ้าหย่าขาดจากกันเพราะเหตุวิกลจริตตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก วงเล็บเจ็ดนะครับ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งต้องออกค่าเลี้ยงชีพให้แก่ฝ่ายวิกลจริตนะครับโดยคำนวณค่าเลี้ยงชีพตามมาตรา หนึ่งห้าสองหก นั่นหมายความว่า ถึงแม้ท่านจะได้หย่าขาดจากกันนะครับแต่หน้าตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บอกว่าท่านต้องจ่ายค่าเลี้ยงชีพเพราะเขาเป็นคนบ้าด้วย <laughs> อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ก็ จะหย่าเขาโดยดีก็เตรียมเงินไว้ด้วยเป็นค่าเลี้ยงชีพเขานะครับ <laughs> และค่าเลี้ยงชีพจะสิ้นสุดลงไหร่ก็สิ้นสุดเมื่อสมรสใหม่นั่นเองนะครับแล้วมันจะสมรสใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามาตรา หนึ่งห้าสองหก บอกว่า จ่ายค่าเลี้ยงชีพนะครับ เพราะว่านะครับความผิดของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งและนะครับสิทธิค่าเลี้ยงชีพเนี่ยจะหมดไปเมื่อนะครับ มีการสมรสใหม่ตามมาตรา หนึ่งห้าสองแปด นั่นเองนะครับ ถ้า ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายนะครับเข้าไปใน YouTube หรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์นะครับจะว่าจ้างก็จะมีลิงก์ด้านล่างอยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานมาก็ได้นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ